ส่งงานครับ แจ๊ส GK นะฮะ คันนี้ remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์ 95 นะครับ คันนี้มีระบบแก๊ส LPG ด้วยนะครับ เป็นระบบ OBD เมื่อกี้ก็ จับค่าแก๊สได้แล้ว ก็ใกล้เคียงกับน้ำมันเลยนะฮะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะฮะ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสม น้ำมันแก๊สแล้วก็อากาศครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนด้วยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน5นาที10นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค คันนี้ไม่ได้จูนแก๊สกับผมนะ คันนี้ผมก็จะวิ่งน้ำมันให้ดูนะฮะ โอ้โหเบรกมันจมมากเลยอะ มา เปิดแอร์เกียร์ดีนะฮะโหลดจริงทุกอย่างนะครับ GK มีเรื่องลิ้นหรี่ลิ้น drop นะครับ แก้ไขให้เรียบร้อยนะฮะ โอเค ไป อันนี้น้ำมันโซฮอล์95นะฮะ ลืมบอกไป ล้อ15ท่อใบหนึ่งนะครับอันนี้ โอเค อ่ะ ก็ ลองดูฮะสำหรับลูกค้าที่ใช้แจ๊ส GK นะครับ มีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างหรือเปล่านะฮะ ลองดูนะครับ ก็ พีจูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรียกเว้นแต่สลับ ชนิดเชื้อเพลิงนะฮะ สลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบนะครับ พีจูหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทาง นะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง4ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะฮะ 4ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ GK นะฮะ remap น้ำมันโซฮอล์95 นะครับ ปลดให้ครบหมดทุกอย่างนะฮะ โอเค ที่เห็นพูดเหนื่อยๆนี่ ยังไม่ค่อยดีขึ้นเลยฮะ โอเค ขอบคุณครับ